30 เมษายน 2566 นะคะ ฝนไม่มาก็หาตีผึ้งไปเพลินๆค่ะ น้ำผึ้งเดือน 5 ค่ะ ด้วยความสมบูรณ์นะคะ ผึ้งมาสร้างรังอยู่ที่ต้นเฟื่องฟ้าหน้าบ้านเรานี่เองค่ะ ไม่รู้ว่ามีน้ำหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆรังใหญ่มากค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ ใช้คบไฟ จุดไล่ผึ้งค่ะ ด้วยความห่วงของผึ้งนะคะ เขาก็ไม่ยอมไป คบเพลิงก็จะหมดแล้วนะคะ แต่ว่าผึ้งยังไม่ยอมไปเลยค่ะ
และแล้วความเพียรพยายามก็บังเกิดผลนะคะ กับการรมควันเพื่อไล่ตัวผึ้งและชิงน้ำผึ้ง ซึ่งว่ากันว่าน้ำผึ้งเดือนห้ามีความเข้มข้นและมีประโยชน์มาก สามารถใช้รับประทานและเป็นยาชั้นดีสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ค่ะ